สถานีตำรวจภูธรคลองลึก ได้เป็นตัวแทนของตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ร่วมประกวดการฝึกยุทธวิธีตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และเสริมสร้างความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ ให้ข้าราชการตำรวจในสังกัด มีทักษะในการป้องกันตัว และถูกหลักวิธี เพื่อป้องกันเหตุร้ายต่างๆ เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
อ่า สู้คนแก่ต้องสู้ คนแก่แล้วสู้
แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะผมออกตรวจผมมีเหตุทะเลาะวิวาทอยู่ในอาคาร ไม่ทราบว่ามีเหตุทะเลาะอะไรรุนแรงครับขอขอขอกำลังสนับสนุนด้วยครับคลองลึก ขอลึกข้าวขอลึก ขอลึกแจ้งสองศูนย์ รถยนต์วสี่วยี่ห้ายี่สี่นี่เป็น สองศูนย์ทราบยี่สิบหนึ่งเวลานี้เป็น ทราบสองศูนย์วยี่หนึ่งเวลานี้
ขอคนเจ็บก่อนได้ไหม ขอคนเจ็บก่อนได้ไหม ใจเย็นครับพ่อหนุ่มใจเย็น ใจเย็นครับ ขอคนเจ็บก่อนขอคนเจ็บก่อนนะ
เบี่ยงเบี่ยงขวาเบี่ยงขวาหน่อยเบี่ยงขวาหน่อยเบี่ยงขวาหน่อย เบี่ยงขวาเบี่ยงขวาโบ้เบี่ยงขวาขวาไปชนรถ คนเจ็บมีคนเจ็บมีคนเจ็บ มีคนเจ็บ มีคนเจ็บมีคนเจ็บ เบี่ยงขวา
ไม่ต้องมาช่วยเลย ออกไปเลย ออกไปเลย
ลงมาก่อนลงมาก่อน โอ้ลงมาก่อน แจ้ง ไป ไปเดินเดินข้างหน้า
ช่วยด้วย
ไปเดินข้างหน้า เอาไปต่อออกก่อน
ช่วยด้วยพี่ พี่
โอ้โหที่ซ้าย
โอ้ยพี่
วางปืน ออกไปวางปืน ออกไปวางปืนออกไปวางปืนนี่ยิงนะ
ยิงเลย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  เอาดิยิงดิ ยิงดิ เอาดิ ยิงดิ ก็ยิ ยิงดิกล้ามาล่ะยิงดิ เอาดิยิงดิกล้ายิงดิ
วาง
บอยยิงกล้าไหม
วางปืน
ยิงดิ
วางปืนอยู่นี่
แน่จริงก็ยิง ไม่กลัวอยู่แล้วเอาดิ
ไม่วางปืนยิง
เอาให้ตาย
ยิงนะ
จะมาไปดิ ยิงดิอย่าเข้ากวนมันนะ พี่อย่าเข้ากวนมันนะตี
โดนยิงขา โดนยิงขาโดนยิงขา โดนยิงขาโดนยิงขา เอาหิ้วดิหิ้วหิ้วหิ้ว
ยิงขาถูกยิงขาถูกยิงขา
หิ้ว
ช่วยตัวเองได้อยู่ช่วยตัวเองได้อยู่ออกมาข้างนอกออกไปไกลที่สุด
เดี๋ยวถ่ายรูปครับ มือใส่ พยานหลักฐานเดี๋ยวพยานหลักฐานนะ
แค่บอกขั้นตอนก็ได้พี่
โอเคโอเคเอาบอกขั้นตอน
ผมใส่
ผมจะเอากรวยกรวยสาตั้งตามจุดที่ว่าเป็นจุดสำคัญนะครับส่วนคนเจ็บคนตายนี่ที่เขานอนรอ สามฝ่ายมาช่วยร่วมกันตรวจพิสูจน์เนื่องจากว่าเขาเป็นการตายการจากการกระทำของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็เลยต้องเอาพยานหลักฐานให้มารอบคอบเพื่อจะขึ้นสู่ในกระบวนการยุติธรรมครับ
โอเค
ครับ
ก็แล้วแต่ แล้วก็ค้นตัวพวกพี่ลืมลืมไปว่าพี่ไม่ได้ค้นตัวผม มีมีดอยู่ที่คอข้อเท้าผม
ได้เอาปืน
ก็คือต่อให้เขาตายหรือไม่ตายก็แล้วแต่พันธนาการเขาก่อนใช่ครับพันธนาการเขาค้นตัวให้ละเอียด ประมาณนี้ ใช่ครับแล้วก็เป็นการช่วยเหลือ
ครับผมเอาไปเอาไป
เรา